ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash Today Game และในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม นี่ไงเกมสยองสยองเหมือนเดิม โอเค ถ้าผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมอันนี้อยู่ด้วยนะครับ โอเค เข้าไปเริ่มกันเลย โอเค ให้นำไก่งวงออกมา โอเค เริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง โอเค ต้องเอาขนออกนะ โอเค ทำเวลาได้ดีมาก สาม สอง หนึ่ง อู้ ห้ามดูตอนกินข้าวนะครับ ไม่งั้นไม่อร่อยแน่ โอเค เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย โอเค ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องตอกไข่นะ โอเค สี่ฟอง แล้วก็ฟองสุดท้าย โอเค ให้คนส่วนผสมให้เข้ากัน น้ำลายเอเลี่ยน ไขมัน เนย แล้วก็ไข่แฝดสาม โอเค คนให้เข้ากัน โอเค ดูเหมือนว่าจะได้แล้วนะ แล้วก็ให้เรายัดไส้นะครับ โอ้ ดูเหมือนว่าจะได้แล้วด้วย สาม สอง หนึ่ง ดู ดูเหมือนว่า โอ้ เห็นเส้นเอ็นเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด แล้วก็ปิด โอ้ สุดยอดมาก โอเค ดูเหมือนว่าจะต้องทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแล้วนะ โอเค หั่นคอไก่ โอ้เนาะ สองหนึ่ง โอเค น้ำลายเอเลี่ยน เครื่องใน มีเครื่องในผักแล้วก็ โอเค ได้พอดีเลย ให้เอาเศษซากที่ไม่พึงประสงค์ออกไป โอ้มีเยอะมากเลย มีกระดูกด้วย โอเค เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ โอเค ได้อันที่สองด้วย โอเค ดูเหมือนว่าจะไปได้สวยเลย เรียบร้อย โอเค ดูเหมือนว่าจะดีมากเลยนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอเค สอง หนึ่ง ให้ใส่ซอสด้วย สุดยอด โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ อ้าว เด้งออกเฉย โอเค ดูเหมือนว่า ไปอันต่อไป โอเค เสร็จเรียบร้อย
เพราะคุณ มาม่ารักสัตว์ที่สุด จากนั้นคุณก็จะเห็นได้ว่าการฆาตกรรมไก่งวงที่มันน่าขยะแขยงนั้นเป็นเรื่องที่ผิด แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นโปรดรับประทานมังสวิรัติเป็นประจำ
โอเค ถ้าผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้แล้วล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Flash Today Games ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ